อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว เรา เราไปชื่นชอบนะครับ ไม่แรงได้ไงนะ แห้งมาครับแห้ง เป็นราคาเลยครับ โอ้โห เป็นดีครับ ต้นไม้ครับต้นไม้หลังคาใช่ไหม วันนี้มีลมนะครับ สบายแล้วจ้า ดูบรรยากาศนะครับฝนตกนะครับโอ้โห แรงนะครับ เมื่อกี้มีแรงนะครับตกตกแรงเร็วครับ แรงมากแล้วครับวันนี้จะไปไหนไม่ได้แล้ว อ้าว ตก ตกแรงนะครับ แรงแรงท่วมแล้วครับ แรงมากแล้วครับ โอ้โห น้ำไหลเป็นทางแล้วน้ำท่วมแล้ว ระบายครับระบายน้ำท่วมครับไม่ใช่น้ำท่วมนะครับฝนตกมันต้องน้ำระบาย โอ้โหแรงครับมาแรงมากครับ